ค่ะพบกับเอิงเอยนะคะ อยู่ที่ Deepal Primus สาขารามคำแหงนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาดูโชว์รูมแล้วก็ดูรถของ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด นะคะ ที่ช่วงนี้นะคะโปรโมชั่นในงาน Expo นะคะ มีโปรโมชั่นมาแรงมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือลูกค้าจะรับในส่วนของประกันภัย สี่ ปีนะคะ ตัวรถนะคะก็จะเป็นเหมือนเอ่อทรงซีดานฟาสต์แบ็กนะคะ ชาร์จไฟครั้งหนึ่งจะวิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลนะคะ ราคาก็ย่อมเยามากนะคะ อยู่ที่ หนึ่งสามสองเก้า ค่ะ และนี่ก็คือโชว์รูมของเรานะคะ Deepal Primus สาขารามคำแหงนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว เอส ศูนย์ เจ็ด นะคะ อันนี้ก็จะเป็น แอล ศูนย์ เจ็ด นะคะ จะจองโชว์รูมหรือว่าจองในงาน Motor Expo นะคะ เราก็มีให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของศูนย์บริการนะคะ จะพาไปดูนะคะ อันนี้คือที่นั่งรับรองนะคะของศูนย์บริการนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของมุมน้ำดื่มแล้วก็กาแฟสำหรับลูกค้าที่มาเข้าศูนย์บริการและก็รับรถที่เรานะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันตัว แอล ศูนย์ เจ็ด นะคะ ว่าเขามีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือดีไซน์มันจะเป็นลายน้องแม็กนะคะ นี่แล้วก็มือจับค่ะ ดูภายในตัวรถนะคะ จะสังเกตนะคะ มันจะมีทั้งหมดสองจอนะคะ บอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ภายในเลือกได้สองสีนะคะ จะมีสีดำแล้วก็สีขาวนะจ๊ะนี่ค่ะ ตัวรถก็จะเป็นลำโพงนะคะ ของ Sony ทั้งหมด สิบสี่ ตัวเลยค่ะ อันนี้เบาะด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวหน้าจอที่สามารถปรับแอร์ได้ด้วยค่ะ หลังคาของเรานะคะ ก็จะเป็นหลังคาพาโนรามาโรอี ซึ่งมันจะเคลือบสารกันความร้อนนะคะ กระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจก frameless นะคะนี่นะคะ กระจก frameless หนึ่งชั้น เรามาดูรอบตัวรถกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายของน้อง แอล ศูนย์ เจ็ด นะคะ จะเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นทรงนี้เลยนะคะ เป็นออกแนวฟัสแบ็กนะคะ เป็นกระจกทั้งบานเลยนะคะ กดปิดอย่างนี้ นี่ก็จะมีที่กั้นสัมภาระนะคะ เบาะสามารถพับเก็บไปได้ด้วยนะคะ พับลงมาก็จะเป็นแบบนี้เลย ได้เลยนะคะ น้องดูสวยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอส ศูนย์ เจ็ด ที่ลูกค้าเห็นกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็น น้องลูเมนของเรานั่นเอง
ชม เอส ศูนย์ เจ็ด และ แอล ศูนย์ เจ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถ กดติดตามเพจไว้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะคะ ก็ทักหาเอิงเอย Deepal Primus ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ